สวัสดีแฟนคลับของพัตตาเลสซิ่งนะครับ วันนี้พัตตาออกมาติด บริการนอกสถานที่นะครับผม ตอนนี้พิกัดที่เราอยู่ก็คือราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ สักประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ วันนี้เรามาแต่งตัวของชุดแต่งของ Legender นะครับ ชุดใหม่ล่าสุดของค่าย Freeform มาในชื่อของ Pacer นะครับ จะมีสี่ชิ้นรอบคัน จะมีสเกิร์ตหลังครอบบันไดแล้วก็สเกิร์ตหน้า จริงๆรายละเอียดมันจะมี ทั้งกาบประตูนะครับ ทั้งคาดเอว แต่ว่าอันนั้นแล้วแต่ ความชอบของลูกค้านะครับ แต่สำหรับคันนี้เราจัดลงด้วยชุดสี่ชิ้นรอบคัน แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์บนหลังคาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหลัง สี่สิบห้า องศา แบบนี้เลยครับ Legender เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ตัวของสเกิร์ต สเกิร์ตหลัง ตัวนี้ตัวสเกิร์ตหลังนะครับ เป็นชิ้นไม่ใหญ่นะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ เสริมดีไซน์ให้กับตัวรถนะครับ รับกับดีไซน์เดิมของตัวรถนะครับ มาส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวครอบบันไดนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวสปอยเลอร์ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูมุมต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น มุมด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะมืดนิดนึงนะครับ ติดกัน ค่ำๆนะครับผม เซตค่ำ แต่ว่าอยากจะถ่ายให้แฟนคลับได้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นรายละเอียดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็อยากจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าภาพรวมมันก็ประมาณนี้สำหรับด้านหน้ากับบรรยากาศแบบมืดนิดนึง นะครับ ส่วนรายละเอียดที่พิเศษ ของ ตัวด้านหน้า ตัวนี้มันมืดนะครับ แต่ว่า ตัวนี้มันจะเป็นอะคริลิกสีแดงนะครับ รายละเอียดสวยมากนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไง ผมได้ถ่ายตัว ก่อนที่ มันจะค่ำนะครับผม ผมได้ถ่ายตัวด้านหน้าอยู่ ยังไงผมใส่รูปนะครับ ไว้แปะ ด้านท้ายคลิปให้ เดี๋ยวเรา จบกันมุมด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังนี่สวยมากนะครับผม สำหรับแฟนคลับของพัตตานะครับผมตอนนี้พัตตาเรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ให้กับลูกค้านะครับทั้งโซนอีสาน โซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็โซนชลบุรีนะครับลูกค้าท่านใดอยู่โซนไหนนะครับอยากจะสอบถาม การให้บริการของพัตตา ลองทักเข้ามาดู นะครับลองทักเข้ามาดูสอบถามข้อมูลให้ นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบข้อมูลให้นะครับสำหรับคลิปนี้ Legender ลงด้วยชุดแต่งของค่าย Freeform ชื่อชุดชื่อ Pacer นะครับสำหรับคันนี้ก็สวัสดีครับ